เสียเดี๋ยวกลับไปถึงกรุงเทพแล้วก็เอามาเปะยายก็ให้เปลี่ยน
<laughs>
<laughs> เพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว จากหมูกรอบสามชุก เรามาสุพรรณฮะ ตามหาพุทราได้ยัง
หมูกับปีจะเอาเนี้ย
ได้ยัง นี่พุทรา
กินน้ำปลาหวาน
ได้แล้วพุทรา
นี่
ครูตั๊กซื้อพุทรายัง ซื้อพุทรายัง
ขายโลละสาม
ซื้อแล้ว
โลละสี่สิบโอ้โหสุดยอดเลย
นี่ฮะ เก็บภาพก่อน แต่จริงมาถ่ายทำเยอะแล้ว เข้าไปกราบอนุสรณ์ดอนเจดีย์ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันงานดอนเจดีย์นะฮะ ก็เลยเข้ามาเพื่อซื้อพืชผักผลไม้ ตรงด้านหน้านั้นเขาเป็นเหมือนกับเป็นขายของรับประทานน่ะ แต่ว่าตลาดดั้งๆเดิมๆที่ชาวบ้านเอาผลไม้มาขายก็อยู่นี่ รวมทั้งลอตเตอรี่ด้วย <laughs> คุณยายหัวเราะ แล้วก็อันนี้แหละ ส่วนมากจะสอยมาจากบ้านเนาะ เปรี้ยวเนาะ เขาหาไปทำไปกินกับหมูกะปิอยู่ต้องอย่างนี้ ต้องเปรี้ยวๆอย่างนี้ แล้วก็มาก็เราก็จะเจอเนี่ยฮะ อืม ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก นี่ขี้เหล็กสด อัน อันนี้ต้มแล้ว แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห ตอนนี้กำลังออก อืม ไข่เป็ดดอกแค
ผักเล็กผักน้อยสิบบาทจ้ะคุณนา
สายบัว อ๋อ ตอนนี้มันกำลังออกใช่ไหมฮะ
ขี้เหล็กจากกำละสิบบาทจ้ะ
ขี้เหล็กเนี่ย กำลังออก
ต้มแล้วก็มีจากคุณนา
ใช่ตอนนี้หน้า หน้าขี้เหล็กเนาะ
ต้มแล้วก็ถุงละยี่สิบ
ใช่ ก็เลยต้องเอามาต้มนะ ส่วนมาก ส่วนมากเขาพอหน้าเขา เขาก็จะเอามาต้มไว้ ใช่
ไปแกงอร่อย
ใช่ เอาไปแกง คนสมัยใหม่กินไม่เป็น เขาซื้อไปแล้วใช่ไหมฮะ
จ้าเนี่ย
นี่
สองถุง
ซื้อไปแล้ว เอาไปยัง
นี่ไงคืนนี้
อันนี้ อันนี้จ่ายตังค์ยัง
ยัง
ยังไม่จ่ายตังค์ เอาเดี๋ยวไปเรียกมา ถุงเท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบ
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบ ปลาร้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาให้ รถจอดอยู่นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง จองไว้ก่อนนะ เขียวเสวย อ๋อ มะละกอ พันธุ์อะไรฮะ มะละกอ
ฮอลแลนด์จ้า
ฮอลแลนด์ อืม มะนาวตอนนี้ไม่แพงใช่ไหมฮะ
จ่ายยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบบาท ผักบุ้ง มะพร้าวลูกละสิบลูกละสิบห้า ครูตั๊กไปซื้อคุณยายนี้ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ชาวบ้านนะเขาก็จะเก็บมาเนี้ยเล็กมั่งใหญ่บ้าง สวยบ้างไม่สวยมั่ง น่าจะอันนี้น่าจะเป็ดไล่ทุ่ง
ใช่ค่ะไข่เป็ดไล่ทุ่ง
ไล่ทุ่งเนาะอ่า
ค่ะ แดงดีนะ
แต่ไอ้ที่โน้ตที่
อืม อันนี้เท่าไหร่อย่างนี้
มีลูกใหญ่
ยี่สิบ ครูตั๊กครูตั๊กซื้อเจ้านู้นเขายังไอ้พุทรา
เอาเนี่ยหนูจะเอาเนี่ย
แต่พุทราซื้อเจ้านู้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วจะเอา
เออนี่นี่แสดงว่าเขาก็เก็บต้นที่บ้านเนาะเห็นมีเห็นมีทุกร้านเลย
จ้ะ จ้ะ
อะไรนะ
อืม อย่างนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไร
โลละหก นั่นสี่สิบ
อืม มาสุพรรณชอบมาตรงนี้แหละ
มันเสียแล้วอ่ะนี่มันปอกมันจะเสียไหมพี่เสียไหม
เป็นของชาวบ้านชาวบ้าน ก็เลือกดู เสียเดี๋ยวกลับไปถึงกรุงเทพแล้วก็เอามาเปะยายก็ให้เปลี่ยน
ใช่ <laughs>
<laughs> ยายบอกถึงกรุงเทพแล้วจะย้อนกลับมาก็ยอม นี่น้ำพริกอะไรอะแมงดาอ๋อ
จ้ะ
เมื่อกี้เธอซื้อน้ำพริกอะไรที่ร้านหมูกรอบอะ
ตาแดง
ตาแดงอันนี้แมงดา อันนี้อันนี้พริกป่า
จ้ะป้าไอ้ตาแดงอะไร
นั่นแหละแต่ว่าไม่ไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่แมงดา
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ไปเดินดู ก็เป็นตลาดเล็กๆฮะตลาดชาวบ้านชาวบ้าน มาก็เนี่ยอยู่ข้างอนุสรณ์ดอนเจดีย์ ยายยายมีสแกนเหรอจะซื้ออ่ะ
ไม่ยายไม่มียายมีเงินสด
เออ บ่าครูตักซื้อมะม่วง
คุณสแกนให้หน่อย
อ่าเท่าไหร่ นะ แล้วแล้วเจ้านู้นจ่ายตังเขายังต้องสแกนเปล่าจะได้
โลแปดจ้ะ
แม่
สแกนทีเดียว
ได้ช่องโหลด
มัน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 เสียนะยาย มันเสียแล้วนะ
เอามาเหอะเท่านั้นแหละแต่ให้ให้ยายไป
ไม่เป็นไรอ่ะมัน
เออไม่เป็นไรหรอก
มัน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 เสียก็เลยไม่เอา
ไม่หมายถึงสแกนให้ยายไปจะ
โอเค
เออไม่ไม่ต้องนั่นแหละ
เนี่ยไม่เชื่อหรอกลูก
มันเป็นแค่ผิวเปลือกเปลือกมันไม่สวย
เอามาเอามาจะได้สแกนให้ยายเขา จะดีจะเสียก็ให้ยายไป
สองโล
เออ
โลเท่าไหร่อ่ะ
โลหกสิบ
โลหกสิบร้อยยี่สิบ
อ่าเดี๋ยวสแกนให้ยายไป อ่ะ พุทรา
ร้อยเก้าสิบสามบาทร้อยเก้าสิบสามบาทจ้ะ
อืม พุทราจ่ายยัง
เนี่ยเข้าใจแล้วเนี่ย
ไหนอ่าได้แล้วครับพุทรา
ครับ
ยี่สิบบาท เดี๋ยวจะกินในรถอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
จ้าล้างเรียบร้อยแล้วนะไม่ติดแล้ว
กินไปเรื่อยๆจ้ะ ได้แล้วไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อฮะ
ไปบางที่
ใช่ อืมปลาร้า อันนี้ปลาปลากระดีเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไร
ปลาต้อยปลาต้อยและปลาไอ้นั้นปลาหมิ่นนะปลาแบบทอดนะจ้ะ
ปลาสร้อย ปลาสร้อยปลานิลนะ จ้า นี่งั้นอันนี้เอาไปได้ยัง
ได้จ้ะ ได้แล้วเอาไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ป้าให้ถุงหนึ่ง
นะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไป ไป ขึ้นรถ
คุณเอาไว้หลังรถ
คุณขอสิบบาทหน่อยสิมะม่วง
อืมถือ
เอาไปทำหม
หยิบเขาไว้มั่ว
ູ
แล้วก็ลืมจะขึ้นรถแล้วก็ลืมเขาไปมั่ว
เอาไปทำหมูกะปิ
อืม จะขึ้นรถแล้วแม่ค้าไม่ทักก็ไม่ได้เอาไป ตังก็ไม่จ่าย
ค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
จ้ะ
มะม่วงมาจาก
ค่ะขอบคุณนะ
อ่าไป
ทำหมูกะปิกระเทียม
นี่ฮะ มาแป๊บเดียวเนี่ย สองมือสองไม้ครูตั๊ก อ่ะไม่จบ <laughs> ไม่จบครูตั๊ก
อะไร
<laughs> อะไรเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไม่ใช่เงิน
ใช่ไหม
ที่ซื้อไม่ใช่หมายถึงว่า เราสแกนแล้วป้าไม่มี
อ่า ไปครับ ไปเดินทางต่อ อ่ามี เอฟ ซี พี่เจี๊ยบถามมาพุทราใครกินเนี่ย อ่า
มีอยู่
ขับรถหากินแต่พุทรา พุทรามีหนอน
ไหม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะพุทรามีหนอน
อืม
อร่อยนะ
มา
น่าจะดีกว่าครั้งแรก
ไปกลับเรือ
ลูกใหญ่
พี่จะพา
กำลังกินอ่ะออกสีอย่างนี้
อืม อันนี้พริกเกลือก็มีนะคะ
เด็กพิตา
ด้วยครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะทานพุทราด้วยกันค่ะ
อืม
อืม
ก็เก็บมาจากต้นเลยนะ
อันนี้ของชาวบ้านแท้
อ่านี่ของชาวบ้าน
มาจ่ายตลาดตรงนี้ของชาวบ้านแท้
อืมมะพร้าวห้าลูกสี่สิบ
อืม
ลูกละสิบสอง บาท ห้าสิบ
อ่ะชวน เอฟ ซี พี่เจี๊ยบหน่อย
พี่เจี๊ยบตาเจี๊ยบ
มากิน
อ่ะ พี่เจี๊ยบมาทานพุทราด้วยกันค่ะ <laughs> ตามหาพุทราเจอแล้ว
เจี๊ยบพี่เมย์
เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เที่ยวกับเราโดยการไลน์เข้ามา
พี่แหม่ม
<laughs> ดีก็โทรเข้ามา ออกทางโทรศัพท์
อืม
อ่ะกินโชว์พุทรา
อืมพุทรา
อืม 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 อืมอืม
หวานค่ะ อร่อยค่ะ
พุทราชาวบ้านเราจะหาซื้อแบบกับของชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยสอยมาจากต้น ไปครับเราเดินทางกันต่อครับเพื่อนๆ
อร่อย
เพื่อนๆครับเรา
หูมาฟัง
ออกจากดอนเจดีย์แต่ว่าเราเลือกกลับกรุงเทพเนี่ย
หูฟัง
เราจะมาทาง มาทางเสนานะฮะ ผ่านป่าโมกออกจากสุพรรณแล้วมุ่งหน้าป่าโมกแล้ววกเข้าเสนา ตรงที่เคยพาเพื่อนๆมาแล้วก็
อืม
ตรงที่เคยพาเพื่อนๆมาแล้วก็เห็นน้ำท่วมมาฮะ
น้ำท่วม
ตรงเสนานี่ผมคาดว่าคงจะเป็นแก้มลิงอะเนาะเขาก็ มี พื้นที่รับน้ำเป็นแก้มลิงอ่ะ ตอนนี้เราถึงแยกจะเรียกว่าแยกเสนาหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่กลับทางทางทางตรงที่ไป ออกจากตัวเมือง
อ่าฮะ
แล้วก็ไปผ่านสองพี่น้องอะไรนั่นเพราะว่าเขาทำถนนตลอดสายเลยฮะ
บ้าน
ถึงแม้จะใกล้แต่ว่า ค่อนข้างหงุดหงิดกับถนนที่เสียหายแล้วก็
เก่งมาก
แล้วก็รถติดอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
เรามาทางนี้นะขับสบายๆดีกว่าเนาะ ตรงนี้เนี่ยเลี้ยวเนี่ยเข้าอยุธยาฮะ
มากเนี่ย
จะไปบรรจบกับ
มันจก
แยก
อยุธยา
วรเชษฐ์นะ
วัดวรเชษฐ์
อันเนี้ย จะไปเจอแยกวรเชษฐ์ก่อน
วัดวรเชษฐ์
แต่จริงเมื่อกี้เราเราตรงไปก็ได้ เราก็จะไป
บา
กับทางสามโคก
ขอดไม้กลับเรือนบา
แต่ว่าครูตั๊ก
ขอดโดด
เย็นนี้บอกว่าอยากกินอะไร
แบบแบบว่าไม่อยากทานข้าวอยากทานเป็นแบบสุกี้อะไรประมาณนี้
นี่
อืม
ก็เลยแวะทานสุกี้ เอ็มเค
ขอดไม้กลับ
ดีกว่า ง่ายๆดี
แล้วแต่ เดี๋ยวจะ
นครสวรรค์
หาใกล้เราก็คืออยู่ใน
มีโรบ้านมามีนครสวรรค์
สามนาที
อยู่ในอะไรโลตัสเหรอ
โลตัสน่าจะเชื่อให้โลตัส
โลตัสแถวแถวนี้ก็จะเรียกว่าเสนาหรือยัง
เออ
เนี่ยยังมีร่องรอยน้ำนะฮะ ร่องรอยน้ำที่เขาผันน้ำ
โอ้โอ้
เป็นแก้มลิงแล้วก็ค่อยๆปล่อยไป ก็ต้องนับถือน้ำใจของ
เออ
ชาวเสนาชาวอยุธยาเนี่ยรับน้ำแทนเรานะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทำนะแต่เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ก็ถ่ายทำไปเยอะแล้ว ก็เห็นบ้านน้ำท่วมนั่นแหละครับ
เออนิ่งแน่แน่
น่าสงสารน้ำท่วมแช่น้ำอยู่
มุ่งหน้านี่คือมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอยุธยาแหละแต่ว่าจะต้องไปเจอแยก แยกวรเชษฐ์ก่อน เพราะนั้นเดี๋ยวเรากะว่าเรากลับ
เนี่ยสองนาทีก็ถึง
นิ่ง
เราเราก็กลับทางสามโคกก็ได้นะ กลับทางสามโคกหรือว่า ถ้าเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าโลตัสนี้เรา กลับทางสามโคกดีกว่า
โดดีใจ โดโดดีใจ
โดโดจะกินอะไร โดอยากกินอะไร
เป็นอะไร
กินอะไรดี
กี้
สุกี้ไหม
สุกี้ สุกี้ สั่งเป็ดย่างไหม
เป็ดย่าง
สั่งเป็ดย่าง
เออ
เรามา
ง่ายๆ
mk แถวต่างจังหวัดนี่จะมี คอเป็ดกับตูดเป็ด เหลือให้เราไหม
เลี้ยวซ้ายโอเคแล้วนะ
เรากินสาขากรุงเทพนี่ไม่ค่อยมีเหลือให้เราเลย
อ่าน
เข้าแล้วครับ
อ่านคำบรรยายจดหมาย
เอาที่ มาง่ายๆ
เอาง่าย
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าห้างสูงแล้วก็วนรถหาที่จอดแล้วก็เดิน
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ
เดินกว่าจะถึงร้าน เรามาโลตัสเนี่ยชันชานเมือง จอดแล้วก็เดินเข้าไปก็เจอร้านเลยครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูในร้าน
ด้วยคนน้อยดีชอบ
หาที่จอด ต้องเข้าช่องนู้น
เนี่ย mk อยู่ใกล้เราด้วย
อืมลงรถแล้วก็เดินเข้ามากินเลย
อ่าเดินเข้าไปเอง
อ๋อสงสัยรถจะไปโดนน้ำมา สตาร์ทไม่ติด รถ รถสำลัก ถึงแล้ว ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรอ่ะ โอ้
คูณสามมันเท่าไหร่ เก้าร้อย
มันมีให้เราแต่บางอย่างเราก็ไม่ได้ทาน บุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า ใช่แล้วเราก็ทาน
อืม
ของเรานั่นแหละสั่งของเรา เดี๋ยวนี้ mk เขาก็มีบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า แต่เราไม่เอาเราก็กิน à la carte นั่นแหละ
คุณเนี่ยค่อยสั่งอาหารเลยเนี่ย
เดี๋ยว มาเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวคุณบอกมา
เอาบะเอาหมี่หยก
ใจเย็นๆนะ น้องอันนั้นอันนั้นโฆษณาอะไรอะอะไรทอด
อันนี้ค่ะจะเป็น อ่าขนมจีบ ขนมจีบเป็ดค่ะ แล้วก็จะเป็นเป็ดย่างซอสเป่าฮื้อบะหมี่หยก บะหมี่หยกเป็ดย่างซอสเป่าฮื้อแล้วก็ซาลาเปาซาลาเปาไส้เป็ด
เออเนี่ย คุณเอาเป็ดย่างแล้วก็หมี่หยก
และอันนี้อะไรอันนี้
อันนี้ปอเปี๊ยะไส้เป็ดค่ะ
อ่ะปอเปี๊ยะไส้เป็ดอ่ะน้องกด <laughs> น้องกดดีกว่า เอาปอเปี๊ยะไส้เป็ดนะ แล้วก็
อ่าหมี่หยก
แล้วก็ แต่เป็ด standard มันไม่ใช่ซอสเป๋าฮื้อใช่ไหม
ใช่
เอาเอาอ่าแล้วก็เอา ซาลาเปาเป็ด ไส้เป็ดอ่า
ปอเปี๊ยะทอดไส้เป็ดแล้วก็ซาลาเปาเป็ดนะคะ
จาก
บะหมี่
น้องเข้ามาช่วยกดให้เดี๋ยวนี้เขามีเมนูเป็น เป็นแท็บเล็ตมานะ แต่ว่าคนยังไม่เยอะน้องเขาก็เราก็บอกแล้วน้องเขากดให้กดให้ถ้า
ชอบคนน้อยชอบมาก
ถ้าปล่อยให้เรากด ก็คงจะอีกนาน ทำไม อ๋อนี่โฆษณา โฆษณา ตอนนี้เขาจะมี เอ่อเมนู เกี่ยวกับเป็ดนะอันนี้ขนมจีบเป็ด อ่าอันนี้ เป็ดลอดซอสเป่าฮื้อไม่ได้สั่ง แต่ อ่าเราสั่งนี่ ซาลาเปาเป็ดแป้งบางแล้วก็ ปอเปี๊ยะทอดเป็ดอืม อืม <chuckles>
พริกกระเทียม
อ่า มันต้องอย่างนี้สิ พี่โดเขากินแบบเรา มาแล้ว เป็ดจานเล็กครับ น้ำจิ้มมาเรียบร้อย นี่ อันนี้คือปอเปี๊ยะเป็ด อืม ปอเปี๊ยะเป็ดมาแล้ว ของ ของโปรดพี่โดโดเอามาไว้ใกล้ๆพี่โดโด นี่ครับ ร้านนี้ซาลาเปาไส้เป็ด ซาลาเปาไส้เป็ด มีหยกมาแล้ว อืม ซาลาเปาไส้เป็ดไว้ตรงนี้ อืม คุณตั๊กมองกล้องหน่อย ก็ อืม อ่ะออเดอร์ ขออนุญาตใช้มือ พี่โดหายร้อนแล้ว หยิบเลย อืม ปอเปี๊ยะทอดไส้เป็ด อืม อร่อย มีเนื้อเป็ด โอเคเลย บะหมี่แห้งเป็ดอืม
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ทานด้วยกันครับ อากูตักทำบะหมี่แห้งเป็ดแจก อืมเก๊กฮวยมาแล้ว เอาเป็นมี refill ด้วย
ได้ครับมีเก็บเพื่อรีวิว
อ่าครับ มาแล้วบะหมี่แห้งเป็ด อืม
เก้าสิบ
โดเก๊กฮวยของพี่ด้วย อันนี้มาแอบ อืม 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 อ่าเอาน้ำเป็ดใส่ดูใส่น้ำเป็ดไหม อืม เบาๆช้าๆลูกไม่ต้อง อืม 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 อืมอืม โอ้โหใส่กับน้ำจิ้มสุกี้พี่โด
นะ
เอาให้กูตักชิม เข้ามาสี่ชิ้นเนาะพ่อกับแม่คนละชิ้น กูตักชิม ให้บิวโดสองชิ้น
นี่อะไรเปี๊ยะเป็ดเหรอ
ใช่ปอเปี๊ยะเป็ด
อืม
อืมจัดเลยจ้ะ ซ้อนกันไว้ก่อนก็ได้ อืม
นะ อืม
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
อืมทั้งหมดเลยนะกินร้อนหมดเลย เดี๋ยวเขาจะได้เก็บ
นะ
อืม
อืม
อนุญาตเสิร์ฟของสดนะครับ รายการของสดไปแล้วนะรายการของสดได้ครบแล้วนะ
ครับ
รับไข่ไก่ทานเพิ่มได้ไหมครับสักครู่นะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
เลือดตาม
ฝากฝาหน่อย
สักครู่นะ
เลิกตักเลยเดี๋ยวป้อนนี่คืนเขา อืม อืม ฝากฝากลับไปด้วยครับ
ระวังร้อนนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อืม ผมใส่นี่เลยนะ มันจะได้สุก ใส่เลย กดเป็นเดือดมาก ใส่เลย อืม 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 ผักสีเขียวลงเลยครับ
มัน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 ไปมันช้ำแต่ทำให้คือมันไปมันช้ำเย่
เดี๋ยววางไว้
มันช้ำหมดเลย
อะไรครับ
เน่าอ่ะ แต่พอขอเปลี่ยนมันเน่า
ต้นหอมใส่ไหม ต้นหอมลงไปครับต้นหอม น้องครับ คุณตั๊กจะขอเปลี่ยนใช่ไหม
อยากจะขอเปลี่ยนเน่า
มันเป็นยังไง
เน่า
อ๋อผักมัน
ผักมันเน่า
ผักมันมีช้ำมีเน่า ก็เทเลย เทเลยครับ อันนี้เรารอให้ผักเปื่อยๆน้องครับ ผมชอบผักเปื่อยแต่ครูตั๊ก น้องเปลี่ยนนี้ให้หน่อย
เปลี่ยนผักมันเน่าได้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
อืม อ่าขอบคุณครับ เอาให้หมดนะคืนครับ ลูกชิ้นใส่เลย และกุ้งของคุณตั๊ก โดทานเลยครับ
ทานอะไรครับ ทานเลย
กินแมงกะพรุน น้ำซุปล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยจากที่กินเป็ด แมงกะพรุนสุกง่ายด้วย ขึ้นมา ตั๊กบอกลืมกุ้ง อืม ร้อยครับอิ่ม เกลี้ยง แต่พี่โดไม่ค่อยทานพี่โดทานทานเป็ดกับบะหมี่ไปเยอะ มันก็เดี๋ยวเรียกเขามาเก็บตังค์ฮะเดินทางเข้ากรุงเทพต่อ กลัวว่าถึงกรุงเทพฝนจะตกอีกหรือเปล่า ที่เท่าไหร่ พัน สองร้อยหกสิบกว่าบาทฮะ ครูตั๊กจะไปซื้อแป้งอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะเดี๋ยวพาโดโดไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดสวัสดีครับ บ๊ายบาย